สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมพวกเราไลฟ์สดอยู่นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ KR Smart Car นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานิดนึงนะคะ หรือว่า ใครสนใจเป็นรถรุ่นนี้ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณฟุก มาแนะนำหรือมารีวิวให้ชมนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ได้เป็น ตัวท็อปเลยนะสำหรับคันนี้ ภาษีพรบก็ครบเลยนะคะ ได้เป็น Highlander ตัวยกสูงด้วยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้ หรือคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะสำหรับ มื้อกลางวันนี้นะคะ ใครที่ พักเที่ยงอยู่ก็เข้ามารับชมพวกเราได้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมการไลฟ์สดของเราในวันนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยไม่ได้มาอัปเดตรถกันต่อนะครับ เนื่องจากว่า มีรถคันนี้นะครับ เป็น รถบ้านซื้อเข้ามานะครับ ซื้อเข้ามาแล้วก็พอดี เพิ่งจะขัดล้างเสร็จนะครับ เราก็เลยเอามานำเสนอให้ดูก่อนนะครับผม ก็เลยเป็นการแซงคิวขึ้นมาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu All New D-Max 1.9Z Prestige นะครับ รุ่นปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เกียร์ออโต้นะครับผมยังเป็นเกียร์ manual อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับชมนี้ก็ ยังไม่ได้เป็นหน้าคิ้วนะครับผมที่ว่าจะมีคิ้วตรงไฟตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นระบบไฟ daylight นะครับมีไฟสปอตไลท์ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีสปอตไลท์อยู่ด้านล่างขออภัยด้วยนะครับ พูดเร็วไปนิดนึง
อันนี้ก็จะได้เป็นสีเทาเลยนะคะ
ในสีก็ ค่อนข้างเดิมนะครับผมเพราะ เป็นรถเจ้าของเดียวมาจากป้ายแดงนะครับซื้อเข้าที่หน้าร้านนะครับผมสำหรับคันนี้คือลูกค้าเอามาขายหน้าร้านนะครับ
เป็นรถบ้านซื้อเข้านะคะสำหรับคันนี้สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ความสดความใหม่ รถไม่ได้ทำอะไรเลย รถ ซื้อเข้ามาแล้วก็นำไปเช็คระยะ
ใช่ครับ
ที่ศูนย์นะคะ
ประมาณนี้นะครับผมก็ล้อแม็กก็ยังเป็นล้อแม็กเดิม 1.9 นะครับผมถ้าต้องการเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนอะไรก็ เราคุยกันได้เลยนะครับ ทักเข้ามาคุยกันได้เลย ก็สำหรับ Isuzu นะครับต้องเป็นตัว Z Prestige เท่านั้นนะครับสำหรับในรุ่นโฉม All New นะครับถึงจะได้กระจกมองข้าง พับไฟฟ้านะครับต้องเป็นตัว Z Prestige เท่านั้น
อืม
นะครับผมต้องคือไว้ง่ายต้องเป็นตัวท็อปสุดนะครับถ้าท็อปไม่สุดยังไงก็พับมือนะครับแต่ตัวเนี้ยมันท็อปสุดมันจะได้พับไฟฟ้านะครับ
เงามาก ไม่ต้องใช้มือพับใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะมันจะมีเฟืองด้านในแต่ถ้าใช้มือพับเอง ข้อเสียก็จะเฟืองด้านในอาจจะหักจะรูดไปได้นะครับผม ลองดูชมกันรอบๆนะครับลูกค้า นี่จะมาแบบเรื่อยๆนะครับผม ก็คือมาอัปเดตรถให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมาก ครับผมสวัสดีทั้ง100กว่า user นะครับผมทั้ง100กว่า user นะครับเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับผม สวัสดีคุณสุกัญญาครับผมสวัสดีคุณวีระนะครับสวัสดีคุณอนันต์ นะครับผม สวัสดีคุณแก้วแล้วก็สวัสดีคุณโอด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลย นะครับ
เดี๋ยวดูช่วงล่างกันนิดนึงนะคะสำหรับรถคันนี้
คันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวสักครู่ครับดูด้านบนก่อนตรงนี้ก็จะมีกล้องนะครับกล้องถอยหลัง มีกล้องมองหลัง ฝนฟ้าอากาศก็เริ่มมืดขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมไม่ทราบว่าคุณลูกค้า ไปไหนกัน นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะครับเป็นตัว Z Prestige นะครับ GDI Insight นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับผมลองดูกันได้เลย ก็คือถ้าลูกค้านะครับต้องการ รูปหรือรายละเอียดเพิ่มเติม ครับก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ
สภาพดีมากนะคะ
ใช่ครับผม
ไม่มีตัดต่อมานะคะ
รถเดิมๆเลยนะครับ สำหรับเดี๋ยวเรื่องราคารอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบป้ายสคบให้ดูเลยนะครับผม แต่ว่าเอกสารอะไรยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถ เป็นรถบ้านซื้อเข้ามานะครับพอดีก็กำลัง ทำการโอนย้ายกันอยู่นะครับผมทำเรื่องการโอนอยู่อ่ะแล้วก็สำหรับตัว Z Prestige นะครับผมสังเกตง่ายๆก็คือจะมีเป็น fin shark นะครับผมก็คือเสาอากาศแบบครีบปลาฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะครับจะอยู่ด้านท้ายหลังคาถ้าเป็นสี่ประตูก็จะอยู่ตรงตำแหน่งคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าคือสี่ประตูก็จะต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับผมก็คืออยู่ทางด้านเกือบปลายท้ายด้านบนนะครับ แต่แจ้งเรื่องราคากันก่อนก็ได้นะครับผม
เจ้าของเดิมนี้ใช้งานดีมากนะคะ แล้วก็คันนี้แอบเห็นเหมือนจะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ
ใช่ครับผม นี่ครับราคาอยู่ที่549,000 บาทนะครับ549,000 บาทเป็นแคปตัวท็อปเลยนะครับ
และเป็นรถปี 2016 นะคะ
ใช่ครับผมรถปี 16 น่าจะจดทะเบียนปี 2017 นะครับผมพอดีขออภัยเรื่องสำเนานะครับวันนี้เตรียมมาไม่ทัน
ค่ะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลย
นะครับ ใช่ครับผมรถเพิ่งจะมานะครับก็เลยยังไม่ได้เตรียมมาให้ลูกค้านะครับผมแต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นก็คือดูมาจากเล่มเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ทั้งซื้อสดซื้อผ่อนเลยนะคะ
นะครับผม
ราคา 549,000 บาทนะคะ รถวิ่งแค่
ใช่ครับผม
63,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ
60,000 กว่าโลนะครับ
ใช่ วิ่งน้อยด้วยนะคะ
ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวดูด้านในกัน ราคานี้ถูกมากๆนะคะ เพราะว่าได้เป็นตัวท็อปด้วย
ใช่ในตัวท็อปเลย
มีกล้องหลังให้ครบเลยนะคะ มีจอ เป็นแคปเปิดได้นะคะ ตอนนี้4ประตูยกสูงจะยังไม่มีเข้ามานะคะ เพราะว่า หายากมากนะคะ เนื่องด้วยราคาตอนนี้นะคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเรามาแล้วราคามันแพงเกินไปนะครับเราก็มาไม่ไหวนะครับถ้ามาขายต่อให้ลูกค้ามันก็เหมือนว่าลูกค้าได้รถที่แพงจนเกินไป
ใช่ค่ะ
นะครับ สำหรับเรื่องกุญแจนะครับผมกุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้ นะครับจะเป็นรีโมทแบบนี้เราได้มาครบนะครับผมได้มาทั้งสองดอกครบเลย นะครับเป็นกุญแจแบบนี้
ไม่ต้องไขใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ต้องไขนะครับเอามีไว้
ไม่ปุ่มสตาร์ทใช่ไหม
เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผม
เดี๋ยวดูตั้งแต่ด้านนี้เลยนะคะ ประตูเปิดเข้ามาก็จะเป็นโทนดำ ด้านหลังก็สะอาดมากนะคะเพราะของเราสปาภายในมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี้มีลูกค้าเข้ามาถามเหมือนกันนะครับว่า ที่ร้านเรารับทำสปาภายในให้ด้วยไหมคือรับล้างรถไหมก็บางทีนะครับก็อาจจะต้อง เราอาจจะปฏิเสธหรืออะไรเพราะว่าบางทีเนี่ย ที่เรานะครับถ้าลูกค้ามารอเนี่ยมันนานมากเลยนะครับเพราะว่าเราต้อง
ค่ะ
ทำรถ ที่เข้ามาใหม่ๆก่อน
ของเราจะมีรถเข้ามาเรื่อยเลยนะคะจะมีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ใช่นะครับผม ใช่ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ แต่ว่าทำได้เนียบมากจริงๆนะคะ
ใช่คุณลูกค้าคือบางท่านก็คือติดใจนะครับในความสะอาด วันที่รับรถนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าของเราบางทีที่ให้ดูกันแบบสดๆเลยก็คือบางทีก็ต้องรื้อนะครับผมเบาะพรมนะครับเราถอดออกมาซักหมดเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยห่างไกลเชื้อโรคด้วย
ค่ะ
นะครับผม
เป็นแคปนะคะเป็นเบาะหนังเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะคะว่ามี
ของลงชมนะ
option อะไรบ้าง คุณผู้อ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะ
เวลาสตาร์ทนะครับรีโมทสมควรที่จะมาอยู่ด้านในนะครับถ้าอยู่เปิดประตูอยู่มันจะไม่ติดนะครับ
ปุ่มสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็เปิดมาก็จะเป็น หน้าจอ
ประมาณนี้นะครับ
คันนี้ก็คือมีจอใช่ไหมคะ
พอดีมันเป็นวิทยุนะครับลูกค้าเราไม่ได้ เชื่อมอะไรให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็เนี่ยใส่
เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันใช่ไหม
แผ่น VCD DVD ได้นะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับแต่พอดีเราไม่ได้เอามาใส่ให้ดูนะครับก็ให้ดูว่ามันมีจอนะ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลาถอยหลังนะครับก็จะมีกล้อง ประมาณนี้นะครับ ระบบแอร์ก็ยังคงเดิมนะครับผมยังไม่ใช่แอร์ระบบไฟฟ้านะครับยังไม่ใช่ระบบออโต้ ก็คือเนี่ยเป็นแอร์หมุนธรรมดานะครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยแล้วก็มาถึงด้านนี้นะครับผมพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction
สำหรับคุณวิระนะคะราคา 549,000 บาท
ใช่ครับผม 549,000 บาทนะครับ
สวัสดีทั้ง100คนดูด้วยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็เกือบ100แชร์แล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
เลขไมล์นะครับลูกค้าลองดูนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ 60,000 กว่าโลนะครับผม 63,000 กิโล
อ๋อคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นนะคะ
นะครับ
ขอค่ะเดี๋ยวคุณชัดชัยนะคะสวัสดีนะคะแล้วก็สวัสดีคุณเกลนะคะสวยมากๆเลยคันนี้นะคะแล้วก็คุณโปยด้วยนะคะผ่อนเดือนเท่าไหร่ก็ต้องดูที่เงินดาวน์นะคะว่าคุณลูกค้าสะดวกดาวน์ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับผม
หรือว่าถ้าดูเป็นฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะสำหรับคันนี้
อยู่ประมาณหมื่นหมื่นเศษๆประมาณเนี้ยนะครับผมก็คือก็ลองทักเข้ามานะครับผมหรือโทรเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ
ใหม่มากนะคะ
ใหม่จริงๆนะครับอันนี้เขาแค่ฉีกออกเพื่อที่จะเปิดกระจกนะครับแต่ถ้าไม่ฉีกออกน่าจะเปิดไม่ได้ นะครับน่าจะไม่ได้ใช้กระจกแต่นี้กระจกก็ได้มีการใช้มานิดนึงแล้ว
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ดูสภาพนะครับให้ดูสภาพตามความเหมาะสมว่ารถวิ่ง 60,000 โลนะครับสภาพเป็นแบบไหน ระบบเสียง
เป็นระบบเสียงด้านบนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเขาเรียกว่าเป็น Live Surround Sound นะครับผมผมอ่านภาษาอังกฤษได้เป๊ะมากเลยวันนี้
แล้วก็ มีแอร์แบ็กด้วยใช่ไหม
เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับลูกค้าแล้วก็มีเกะบน เกะล่าง แบบนี้นะครับผม
ก็เบื้องต้นถ้าสะดวกดาวก็ผ่อนถูกลงนะคะ หรือว่าใครที่จะดูเป็นฟรีดาวก็ได้นะคะ ถ้าเครดิตดีก็สามารถดูเป็นฟรีดาวได้
ใช่ครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าจะดาวนะครับตั้งงบดาวมาได้เลยแล้วก็เราก็จะได้
ใช่ค่ะ
แจ้งว่าถ้าลูกค้าดาวเท่านี้นะลูกค้าก็จะผ่อนเท่านี้ ก็จะได้ของแถมอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็บอกได้เลย
คันนี้ออปชั่นครบมากๆนะคะ
นะครับ นี่ก็มีที่แขวน
แขวน มีที่แขวนให้นะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนัง
ที่แขวน
คือว่าเรียบมากสะอาดมากนะคะ เบาะหนังคือเราทำการสปาภายในแล้วก็ขัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขัดเคลือบเงามาให้แล้วนะคะ ลงเงามาด้วย แล้วก็มีเก๊ะตรงกลาง ออปชั่นดีชอบนะคะ หายากมากนะคะสำหรับรถบ้านที่ราคาประมาณนี้
ใช่ครับผม
และสภาพดีขนาดนี้นะคะ
ว่าที่เราเนี่ยเวลาเทิร์นรถเราก็ให้ราคาสูง นะครับหรือว่ามาซื้อเข้าหน้าร้านเนี่ยเราก็ให้ราคาค่อนข้างสูงนะครับก็ขายก็ไม่ได้เอาอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ
อาจจะให้ดูกันอีกรอบนะคะสำหรับภายในรถนะคะ แล้วก็ของเราคันนี้ได้ทำการติดฟิล์มให้เลยเรียบร้อยนะคะ
สวัสดีลูกค้านะครับผมสวัสดีคุณสายใจนะครับ คันนี้เป็นรถแคปนะครับผมแต่ว่าเป็นแคปเปิดได้นะครับไม่ใช่รถ4ประตูแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าสนใจ4ประตูเรามีเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับถ้า4ประตูตัวสูงน่าจะยังไม่มีนะครับผม แล้วก็สวัสดีคุณเสวกรนะครับผมรถสวยมากครับขอบพระคุณมากเลยนะครับผม
คอมเมนต์เข้ากันมาได้เลยนะคะ พอดีมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ
ใช่ครับผมสวัสดีคุณชัดชัยนะครับผมสวัสดีครับ พอดีคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะครับผมลูกค้าผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ
ก็คอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆได้นะคะ แม้กระทั่งช่องเก็บของเราก็ทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็คือทุกจุดนะครับ ทุกจุดจริงๆ
แล้วก็รถของเราต้องไม่มีประวัติ
ต้องไม่มีประวัติเสียนะครับมีแต่ประวัติดีๆทั้งนั้นเลย
<laughs> เป็นรถคัดเกรดเข้านะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรถที่ เกรด A เลย
ใช่ครับผมแล้วก็อีซูนะครับย้ำนิดนึงเวลาเปิดเก๊บน นะครับผมเปิดเก๊บน ก็บางทีกดเนี้ยมันล็อกมันชอบค้างนะครับเก๊ไม่ค่อยเด้ง เนี่ยเวลาแต่ถ้าเรา เปิดง่ายๆนะครับผมก็แค่เนี้ยเอานิ้วนะครับแย่ลงไปแล้วก็ดันขึ้นมาได้เลยนะครับมันก็จะง่ายต่อการเปิดพอทีแรกผมก็ เปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คือทุบเก๊ะอยู่พักใหญ่
<laughs>
นะครับผมสุดท้ายเราก็ต้องหาวิธีที่มันง่ายๆ
จะมีฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะคะ
นะครับ ประมาณนี้นะครับผมลองดูลองเล่นกันนะครับ
คันนี้เป็นรถเกียร์
เกียร์แมนนวลนะครับผมเกียร์ธรรมดา6
ธรรมดานะคะ
speed นะครับเกียร์ธรรมดา6 speed
ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นกุญแจ
กุญแจเป็นรีโมทนะครับผมเป็นรีโมท
รีโมท มี 2ดอกเลยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ
2 ดอก เป็น Isuzu All New D-Max 1.9Z Prestige นะครับรุ่นปี 2016 ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับผมเป็นรถบ้านซื้อเข้าแท้ๆเลยนะครับรีโมทกุญแจได้มาครบทั้ง2ลูกนะครับผม
เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ
ได้ครับผม
สำหรับคันนี้ก็เช็คระยะเช็คศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูป้ายกันนิดนึงนะครับก็ถ้ารถมันยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับเราก็จะเข้าศูนย์แต่ถ้า มันหมด warranty ศูนย์เนี่ยเราก็จะเช็คเราก็ไปเช็คศูนย์เหมือนกันแต่ว่าเรื่องนู่นนี่นั่นก็จะ ให้ทาง KR Smart Car นะครับของเราเพราะตอนนี้ของเราก็ได้เปิดศูนย์
ใช่ค่ะ
service
อยู่ด้านหลังนะคะ
นะครับอยู่ด้านหลังอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมเพราะที่ผ่านมาก็เหมือนว่ายังเหมือนเป็นบ้านๆอยู่แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนยกระดับขึ้นมาแบบอย่างเป็นทางการเหมือนโชว์รูมป้ายแดงเลยนะครับเดี๋ยวถ้าวันไหนโอกาสดีเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ
ค่ะ ก็เครดิตดีหรือไม่ดีหรือติดปัญหาด้านไหนก็เข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ
ปรึกษาหารือกันได้นะครับผมเข้ามาคุยมาพูดกันได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเครดิตไม่ดีพอจะดันได้ไหมเดี๋ยวพวกเราช่วยดูให้นะคะเพราะว่าของเรามีไฟแนนซ์รองรับถึง
นะครับ ใช่ครับผม
6-7 ไฟแนนซ์เลยเงื่อนไขเดียวกันหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ
ก็ของเรามีรับตรวจสภาพด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็รถทุกคันของเราต้องเช็คศูนย์แล้วก็มีตรวจสภาพจากบริษัท Blue Inspection ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว คุณฟุกมีลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นัดกันมาดู มาจากต่างจังหวัดนี่ก็เยอะ
ใช่ครับผมมาจากต่างจังหวัดก็เยอะแล้วก็ล่าสุดของใครนะของคุณพี่เกลนะครับ
พี่เกของคุณพี่แก้วนะคะ
อันนั้นก็คือลูกค้าจาก YouTube เหมือนกันก็คือเขาไม่ได้เจาะจงมาหาผมอันนั้นผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับก็คือขอแค่ลูกค้าเข้ามานะครับอันนั้นลูกค้ามาจาก
ค่ะ
มหาสารคามนะครับนั่งรถทัวร์มาก็มาลง ที่นครปฐมนะครับแล้วก็ นั่งรถต่อเข้ามาในนี้แล้วก็คือเราก็มีบริการนะครับพาลูกค้าไปหาที่พัก อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็คือนัดเซ็นสัญญา
ค่ะ
นะครับก็
ซื้อคนเดียว
ประมาณ ใช่ครับผมประมาณวันเอาวันได้วันหนึ่งมั้งนะครับลูกค้าเซ็นเสร็จแล้วเสร็จก็อีกวันหนึ่งอนุมัตินะครับผมทีแรกลูกค้าก็คือจะกลับไปก่อนแต่ลูกค้าก็เลยรอ
ค่ะ
นะครับสุดท้ายก็รับรถตอนกลางคืนกลับบ้านเลย
ค่ะ
นะครับกลับมหาสารคาม
อาชีพค้าขายนะคะ ออกคนเดียว แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูเรื่องเครดิตนิดนึงนะคะ
ใช่ ก็คือขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับอย่างที่เราแจ้งกันไว้เลย นะครับอันนี้ก็เนี่ยเป็น 1.9 นะครับผม
เครื่องใสๆเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิม ของเรามีรับประกันด้วยใช่ไหมคะคุณฟุ๊ก
ใช่ครับผม มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับให้ที่1ปีหรือระยะทาง 20,000 โลนะครับวันนี้ service กันจริงๆนะครับรับประกันกันจริงๆคุณลูกค้าหายห่วง
ถุงก็ไม่ได้แกะเลยนะคะแผ่นเพจ
ประมาณนี้ นะครับผมประมาณนี้
เพราะว่าเครื่องเดิมอยู่แล้วนะคะก็ไม่มีอะไรให้ดูมากนะคะ
ใช่ครับผมเครื่องเดิมๆอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะครับเพราะว่ารถที่เรารถแต่งๆเราไม่ค่อยได้เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับก็นานๆนอกจากว่าลูกค้าสั่งก็ถึงจะหามานะครับแต่ว่าเรื่องรับประกันมันก็ต้องอาจจะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าคือของเราเนี่ยเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้เนี่ยก็คือ อยากได้เป็นรถเดิมๆมากกว่านะครับเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรอ่ะก็คือจะได้ service ได้ง่ายนะครับแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหากับลูกค้านะครับผมก็ ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้เป็น Isuzu All New D-Max 1.9Z DDI Blue Power นะครับเป็นตัว Z Prestige เกียร์ manual นะครับปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 ราคาที่ 549,000 บาทสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ
ดูไปซื้อสดก็คุ้มนะคะ ได้เป็นราคานี้เลยไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ
ใช่
หรือว่าถ้าใครที่จะดูไปซื้อผ่อนก็ติดต่อคุณฟุกมาได้เลยนะคะ
ก็แล้วแต่นะครับผมถูกใจเซลล์ท่านใดก็ติดต่อท่านนั้นได้เลยนะครับหรือ inbox เข้ามาหาได้ทางเพจของเราได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไปกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาพบกันใหม่
ใช่
วันพรุ่งนี้นะครับเวลาเที่ยงครึ่ง นะครับผมว่าจะมีรถอะไรมาให้ดูให้ชมกันหรือว่าจะไปอัปเดตรถกันต่อนั้นก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ